สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆนะคะ ไปรับของฟรีนั่นเองมีน้องๆคนไหนเคยดูซีรีส์เรื่อง Squid Game ภาคที่ 2 บ้างนะคะ ใครที่เคยดูคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อย และของฟรีในคลิปนี้นะคะน้องๆจะเกี่ยวกับ Squid Game เหมือนกันนะคะก่อนหน้านี้เคยแจกไปแล้วเขาเอากลับมาแจกใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าของฟอนต์แมนนะคะน้องๆหลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วและเขาแจกเพียงแค่ 5,000 ชิ้นค่ะ และเมื่อเราใส่มาเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังของเราแบบนี้เลย และแบบที่เราจะต้องเข้าไปเล่นนั่นก็คือ map Netflix นะคะเข้าตามพี่แป้งชมมาได้เลยค่ะ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม และเมื่อน้องเข้ามาแล้วให้น้องทำการกดรูปโลกด้านล่างนะคะ ใครที่กดรูปโลกไม่ได้นะคะทำ quest ตามที่เขาบอกก่อนถึงจะมีกดรูปโลกได้นะคะ เมื่อเรากดปั๊บนะคะให้น้องเนี่ยเดินบันไดลงตามพี่แป้งชมมาได้เลยเราจะเห็นว่ามันจะมีซุ้ม Squid Game อยู่ให้น้องเนี่ยเดินขึ้นบันไดไปได้เลยค่ะ มันจะเหมือนกับครั้งที่แล้วเลยค่ะ แต่ครั้งนี้นะคะ ในการที่น้องจะได้น้องจะต้องมีเงินนะคะ ภายในเกมทั้งหมดคือ7,070,000นั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเลยค่ะน้องคือการที่เราจะต้องขึ้นบันไดแบบนี้ไปนะพี่แป้งไม่แน่ใจว่ามันคือ obby หรือเปล่านะคะ มันจะมีเหรียญให้เราเก็บด้วย 1 เหรียญเนี่ยเราจะได้มา 10,000 บ้าง 5,000 บ้างนะคะน้องๆแล้วแต่เขาจะสุ่มนะคะน้องๆว่าน้องๆเนี่ยเก็บเหรียญปั๊บน้องๆจะได้เท่าไหร่ ซึ่งบอกเลยว่าบางทีนะคะน้องๆเราอาจจะตกนะคะ ถ้าเราตกปั๊บเนี่ยเราต้องเริ่มใหม่นะน้องๆจะเห็นว่าแนะนำให้ไปเล่นกับคนเยอะๆนะคะน้องๆให้มันไปก่อนเราตามหลังไปนะคะเราตามไปหลังไปดีกว่านะคะจากนั้นนะคะเมื่อเราเก็บเหรียญไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเงินเราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆเช่นกันค่ะ ซึ่งตัวน้องๆเนี่ยอาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยนะคะเป็นการเสี่ยงดวงนิดนึงซึ่งหากน้องๆเนี่ยเข้าเส้นชัยพี่แป้งไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้เงินเท่าไหร่เพราะครั้งที่แล้วเนี่ยได้เป็นล้านเหมือนกันฉะนั้นหากเข้าเส้นชัยคนแรกๆก็จะได้เงินเยอะค่ะ เข้าคนที่ 2 คนที่ 3 เงินก็จะลดหย่อนตามลงไปและน้องๆนะคะก็ต้องมีเงิน7,070,000นะคะแล้วก็มาแลกของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะจำนวนของจะบอกน้องๆอยู่นะคะ ว่าตอนนี้ของเหลือเท่าไหร่แล้วบ้าง